กรีนวูดพ้นผิดแล้วแมนยูเอาไงต่อ หลังจากที่เจ้าไม้เขียวมีข่าวคดีความเรื่องการทำร้ายร่างกายแฟนสาว และโดนล่อซื้อมีคลิปเสียงหลุดออกมาไปทั่ว จนเจ้าไม้เขียวเนี่ยต้องหยุดพักไม่ได้เล่นบอลไปเป็นปีๆทางทีมของเราในตอนนั้นจึงต้องแบนกรีนวูดไปก่อน เอาเขาออกจากเว็บสโมสร แต่สัญญาหลังบ้านยังคงอยู่อีกหลายปีเหมือนอารมณ์ประมาณว่าจะดูท่าทีว่ารูปคดีมันจะออกมาเป็นยังไงมากกว่าเพราะทั่วโลกเขาซีเรียสเรื่องการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวเอามากๆ โดยเฉพาะกับเด็กและผู้หญิง ยิ่งกรีนวูดเป็นนักบอลที่มีชื่อเสียงแบบนั้นด้วย เรื่องนี้เลยต้องถูกเพ่งเล็งจากสังคมมากๆครับ จนเมื่อวานอยู่ดีๆมือถือของผมเนี่ยก็ตะดิ้งตะดิ้งขึ้นมาครับ ว่าอัยการเจ้าของคดีเนี่ยถอนฟ้อง คร่าวๆคือหลักฐานมันไม่พอ พยานถอนตัวออกไปจากคดี ไม่สามารถที่จะเอาผิดกับเจ้าไม้เขียวได้ อารมณ์แบบเหมือนเคลียร์กันไปแล้ว หลังจากข่าวออกผมเลยรีบไปดูในเว็บทางการของสโมสร ว่าแมนยูจะ take action กับเรื่องนี้ยังไงครับในมุมของสโมสรประกาศเพียงว่าขอสืบสวนก่อน คือจะยังไม่ตัดสินว่าผิดหรือถูกอะไรทั้งนั้น มีแค่เอารูปกรีนวูดกลับเข้ามาในเว็บของสโมสร ซึ่งผมเดาว่าเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้ที่ดีครับ เพราะถ้าเรื่องในสนามอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม้เขียวพ้นผิดมีประโยชน์กับแมนยูแน่ๆ ยังไงใครก็อยากได้ครับ อย่างน้อยลุงเทนฮากก็ได้นักเตะฝีเท้าดีมาเพิ่ม หรืออาจจะต้องให้กรีนวูดเนี่ยกลับไปฟูมฟักมาใหม่ เรียกความฟิตทั้งกายและใจเหมือนกับเคสของซานโช พร้อมแล้วค่อยกลับมาเล่นครับ ตอนนี้ผมมองว่าปัญหาที่เรื่องมันยังนิ่งอยู่ มันเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์มากกว่าครับ คือแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่คนติดตามทั้งโลก และข่าวค่อนข้างแรง เพราะงั้นการ take action ของนักเตะที่มีปัญหาเรื่องการใช้ความรุนแรง จึงต้องสอบสวนให้ชัดครับ ไม่งั้นส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของสโมสรแน่นอน เพราะเด็กๆเนี่ยก็เชียร์ทีมแมนยูกันเยอะ ถ้าเกิดไม้เขียวทำผิดจริง เด็กก็อาจจะเอาเป็นแบบอย่างได้ มันก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมในรูปแบบหนึ่งครับ แม้ว่าชาวบ้านอย่างเราจะไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง มีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า แต่การที่ภาพมันออกมาสู่สังคมแบบนั้น มันก็ไม่ดีต่อสโมสรแน่ๆ ถ้าทำอะไรรีบเกินไป ดังนั้นการที่สโมสรประกาศออกมาแบบนั้น จึงเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ครับ ผมบอส แมนยู SHORTNOTE สรุปเรื่องแมนยูแบบเนื้อๆไม่เอาน้ำ ให้ฟังกันแบบง่ายๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ